สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาแบ่งปันวิธีถักผีเสื้อกันค่ะ ใช้เป็นชิ้นงานตกแต่งได้นะคะ ถักปีกส่วนข้างบนค่ะ ถักโซ่6ถักพอ2คอพันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในโซ่ที่1ค่ะ1หลักแล้วนะคะ ถักโซ่2ถักพอ2คออีก1หลักค่ะ ถัดไปถักโซ่2ถักพอ2คออีก1หลัก ลงในโซ่ที่1ค่ะ ถัดไปถักโซ่7พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักพอ1คอนะคะ เว้นโซ่มาค่ะ เว้นหลักพอ1คอมา ถักในช่องที่2ค่ะ ถักพอ1คอยังไม่ปลดไหมนะคะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มค่ะ2หลัก ปลดพร้อมกันค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก2ครั้งค่ะ ลงในช่องเดียวกัน ปลดไหมค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก2ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก2ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักโซ่2ถักพอ2คอค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ถัดไปถักโซ่7พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เว้นโซ่ไป2เว้นพอ1คอไปค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่2ถักโซ่4เว้นมาค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่2ถัดไปถักโซ่3เว้นมาค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่2ถัดไปถักโซ่7แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ค่ะ เลื่อนห่วง ต่อไปเลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงมาจนถึงโซ่ที่1ค่ะ ถัดไปส่วนที่เป็นด้านบนจะถักเหมือนข้างล่างค่ะ ถักโซ่6ถักพอ2คอค่ะแทงหัวเข็มในโซ่ที่1ถักโซ่2ถักพอ2คอค่ะ ลงในช่องเดียวกันอีก1หลัก ถักโซ่2ถักพอ2คออีก1หลักค่ะ ถักโซ่7พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะเว้นหลักพอ1คอมาค่ะมาถักในช่องโซ่2พอ1คอ2ครั้งปลดไหม2เส้น ปลดไหมพร้อมกันค่ะ ถักโซ่2พอ1คอ2ครั้ง ถักโซ่2พอ1คอ2ครั้งค่ะ ถักโซ่2ถักพอ1คออีก2ครั้งค่ะ ถักโซ่2ถักพอ2คอแทงหัวเข็มในโซ่ที่3ต่อไปถักโซ่5พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เว้นตรงนี้มานะคะ ถักควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักโซ่4ถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ ถักโซ่3เว้นมานะคะถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ ถักโซ่4แทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วงค่ะ ถักโซ่1พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักควักธรรมดา2ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักตัวทีทั้งหมด4หลัก ถัดไปถักควักธรรมดาค่ะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มก่อนนะคะ ในช่องที่1ค่ะ แทงหัวเข็มในช่องที่2เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ปลดไหมพร้อมกันทั้ง3เส้นนะคะ ถัดไปถักครึ่งพอ1คอค่ะ หรือตัวที4หลักเท่ากันค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มนะคะ ช่องถัดไปเกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ปลดไหมพร้อมกันทั้ง3เส้น ช่องที่3ถักตัวทีอีก4ครั้งค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดาค่ะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มก่อนนะคะ ควักธรรมดาอีก1ครั้งในช่องถัดไปค่ะ ช่องที่4ถักควักธรรมดา1ครั้ง ถักตัวทีค่ะ1หลัก ถักโซ่1ถักพอ1คอ1หลักค่ะ ถักโซ่1ถักพอ2คอพันหัวเข็ม2ครั้ง1หลักค่ะ ถักโซ่1ถักพอ1คอ1หลัก ถักโซ่1ถักครึ่งของพอ1คอค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดาอีก3ครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ช่องถัดไปถักควักธรรมดา4ครั้งค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดา3ครั้ง ตรงนี้คือจุดกึ่งกลางของงานค่ะ ช่องถัดไปถักควักธรรมดา3ครั้ง ถักควักธรรมดา4ครั้งค่ะ ถักควักธรรมดาก่อนนะคะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มค่ะ แล้วถักควักธรรมดาอีก1ครั้ง ปลดไหมพร้อมกันค่ะ3เส้น ถักควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักตัวทีค่ะ1หลัก ถักโซ่1ถักพอ1คอ1หลักค่ะ ถักโซ่1ถักพอ2คอค่ะ1หลัก ถักโซ่หนึ่ง ถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ ถักโซ่หนึ่งถักตัวทีค่ะหนึ่งหลัก ถักควักธรรมดาอีกหนึ่งหลักค่ะลงในช่องเดียวกัน ถักควักธรรมดาในช่องเดิมก่อนนะคะหนึ่งครั้งให้ไหมค้างไว้ในเข็มค่ะ และควักธรรมดาอีกหนึ่งครั้งในช่องถัดไปปลดไหมพร้อมกันค่ะ3เส้น ถัดไปถักตัวทีลงทั้งหมด4หลักค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะให้ไหมค้างไว้ในเข็มก่อนนะคะ แล้วถักควักธรรมดาในช่องถัดไปค่ะ ปลดไหมพร้อมกันค่ะ ถักตัวทีอีก4หลักค่ะ ถักควักธรรมดาค่ะหนึ่งครั้ง แล้วถักควักธรรมดานะคะในช่องถัดไปค่ะ ปลดไหมพร้อมกัน3เส้น ถักตัวทีอีก4ครั้งในช่องเดียวกันค่ะ ถักควักธรรมดาอีก2ครั้ง ช่องถัดมาอีก2ช่องจะถักเหมือนตรงนี้ค่ะ ถักควักธรรมดา4ครั้ง ถัดไปถักควักธรรมดาค่ะ3ครั้ง อีก2ช่องถักเหมือนตรงนี้ค่ะ ควักธรรมดา3ครั้ง ถักควักธรรมดาอีก4ครั้งค่ะในช่องถัดไป แทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดาค่ะ เลื่อนห่วงถักโซ่หนึ่ง ถักปีกล่างค่ะ ถักโซ่7 ถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่หนึ่ง ถักโซ่สี่ พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักพอหนึ่งคอสองครั้ง ลงในช่องเดียวกัน พอหนึ่งคอยังไม่ปลดไหมค่ะ ปลดไหมพร้อมกัน ถักโซ่สาม ถักพอหนึ่งคออีกสองครั้งค่ะ ลงในช่องเดียวกัน ถัดไปถักพอสองคอพันหัวเข็มสองครั้ง แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม ปลดไหมทีละสองเส้นค่ะ ถักโซ่สี่ พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่สาม ถักโซ่ห้า เว้นหลักพอหนึ่งคอไปสองหลักค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม ควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ถัดไปถักด้านข้างค่ะ เลื่อนห่วงมานะคะ แทงหัวเข็มกลางหลักพอหนึ่งคอเลยค่ะ อีกหนึ่งด้านข้างบนก็จะถักเหมือนข้างล่างค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปเจ็ด ถักพอหนึ่งคอค่ะ แทงหัวเข็มลงในโซ่ที่หนึ่ง ถักโซ่สี่ พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักพอหนึ่งคอสองครั้งลงในช่องเดียวกัน ปลดไหมพร้อมกันค่ะ ถักโซ่สาม พอหนึ่งคออีกสองครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะ ปลดไหมพร้อมกัน ถักพอสองคอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่สาม ปลดไหมทีละสองเส้นค่ะ ถัดไปถักโซ่ห้า พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ เว้นหลักพอหนึ่งคอมา ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถักโซ่ห้า เว้นพอหนึ่งคอมาค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3ควักธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง ถักโซ่หนึ่งพลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องโซ่5หนึ่งครั้ง ถักครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ หรือตัวทีหนึ่งหลัก ถักโซ่หนึ่งถักพอหนึ่งคอค่ะหนึ่งหลัก ถักโซ่หนึ่งถักพอหนึ่งคออีกหนึ่งหลักค่ะ ถักโซ่หนึ่งถักครึ่งพอหนึ่งคอค่ะ หรือตัวที ถักควักธรรมดาอีกหนึ่งครั้ง ลงในช่องเดียวกันค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ในช่องโซ่ห้านะคะ ถักตัวทีหนึ่งหลัก ถักโซ่หนึ่งถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ ถักโซ่หนึ่งถักพอสองคอค่ะ พันหัวเข็มสองครั้ง ถักโซ่สามทำเป็นตุ่มค่ะ แทงหัวเข็มผ่านไหมสองเส้นข้างล่าง เลื่อนห่วงออกมาค่ะ ถักโซ่หนึ่งถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ถักโซ่หนึ่งถักตัวทีหนึ่งหลักค่ะ ควักธรรมดาหนึ่งครั้งค่ะ ถัดไปตรงหลักพอสองคอถักควักธรรมดาสามครั้งค่ะ ช่องถัดไปถักควักธรรมดาสองครั้งค่ะ ถัดไปถักควักธรรมดาสองครั้ง ช่องถัดไปถักควักธรรมดาสามครั้ง ช่องถัดไปจะถักเหมือนตรงนี้ค่ะ ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถักตัวทีค่ะหนึ่งหลัก ถักโซ่หนึ่งถักพอหนึ่งคอหนึ่งหลัก ถักโซ่หนึ่งถักพอสองคอค่ะหนึ่งหลัก ถักโซ่3ทำเป็นตุ่มค่ะแทงหัวเข็มผ่านไหมข้างล่างเลื่อนห่วง ถักโซ่1ถักพอ1คอ1หลักค่ะ ถักโซ่1ถักตัวที1หลัก ถักควักธรรมดาอีก1ครั้งลงในช่องเดียวกันค่ะถัดไปถักควักธรรมดา1ครั้ง ถักตัวที1หลัก ถักโซ่1ถักพอ1คอ1หลัก ถักโซ่1ถักพอ1คออีก1หลักค่ะ ถักโซ่1ถักตัวทีค่ะ และถักควักธรรมดาอีก1ครั้ง ถัดไปถักควักธรรมดาค่ะ3ครั้ง ตรงกับข้างล่างค่ะ ตรงนี้ก็ตรงกับข้างล่างนะคะควักธรรมดา2ครั้งค่ะ จุดกึ่งกลางของงานก็อยู่ตรงนี้ค่ะ ต่อไปถักควักธรรมดา2ครั้ง ช่องถัดไปตรงกับข้างล่างค่ะ ถักควักธรรมดา3ครั้ง แทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดาค่ะ เลื่อนห่วงออกมาถักโซ่1ตัดไหมค่ะ ต่อไปถักส่วนที่เป็นหนวดและเป็นตัวค่ะ ถักโซ่9นับโซ่ลงมาค่ะถักตัวทีแทงหัวเข็มในโซ่ที่3ถักตัวทีอีก1ครั้งค่ะลงในช่องเดียวกันเป็น2ครั้งนะคะ ถักโซ่2แทงหัวเข็มในช่องเดียวกันค่ะเลื่อนห่วง ถัดไปเลื่อนห่วงค่ะลงทุกหลักโซ่ ถัดไปถักโซ่9ค่ะ เท่ากัน ถักตัวทีค่ะ นับโซ่ลงมาแทงหัวเข็มในโซ่ที่3ถัก2ครั้งค่ะ โซ่2เลื่อนห่วงค่ะ โซ่ที่เหลือเลื่อนห่วงมาค่ะ6ครั้งเท่ากัน เลื่อนห่วงอีก1ครั้งในโซ่ที่1ค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป10เว้นลงมา1โซ่ แทงหัวเข็มในโซ่ถัดไปนะคะ เลื่อนห่วงค่ะ เลื่อนห่วงอีก3ครั้งค่ะ ที่เหลือถักควักธรรมดาลงทุกหลักค่ะ เลื่อนห่วงอีก1ครั้งในโซ่ที่1ค่ะ ถักโซ่1ตัดไหมค่ะ ซ่อนปลายไหมไว้ข้างหลังก่อนนะคะ นำมาเย็บติดกับปีกค่ะ สีไหมเล่นสีได้ตามชอบค่ะ อาจจะใช้สีน้ำตาล ข้างล่างอาจจะเป็นสีอื่นได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ